ไปค่ะเดินทาง
ย่าอยากให้มันเห็นทางบ่
อันนี้บ่ เห็นยากก็ได้ แต่ย่าไม่รู้ว่ามันจะเห็นยากไหม
มาเดี๋ยวดูให้
<laughs> เออ โนไปส่องทางหลังก็ได้ ย่าตั้งเมื่อวานนี้มันมันเห็นแต่รถเลยมันไม่เห็นย่า <laughs>
ก็เนี่ย
อืม เอาโอเค เห็นบ่เห็นแน่นอนบอกแบบนี้นะ โอเคค่ะ
แต่มันมืดนิดนึง
เออมืดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออกไปแจ้งมันก็แจ้งเองถอยถอย
โอ้
เดี๋ยวเติ้ลก็ตั้งเครื่องนั้นไปเดินไปข้างหน้าเด้อ
ย โอ้ยโอ้ย
อืมไปก่อนนะไอ้เจ้า หมา หมามันคงหิวข้าวเมื่อวานนี้ข้าว ข้าวหุงมันไม่ มันไม่ มันไม่สดมันก็เลยไม่กิน ดูดูด้านหลังด้วยลูก ไอ้สงกรานต์น่ะไปถึง
ซ้ายว่าง
สงกรานต์น่ะไปถึงบุรีรัมย์ตั้งแต่ตีสองครึ่งเมื่อคืนนี้
ขวาว่าง บอก
อืม ที่ว่าคุณตา คุณตามตาย ที่ว่า อันพ่อของยายแดงนะ
อืม เนี่ย
ฮะ
ตอนขี่รถไปไปวันใด
ฮะ
อันตอนขี่รถไปไหม
ไผ
ปักสงกรานต์
อ๋อไปทางอุดรไปทางอุดรแล้วก็เลี้ยวซ้ายไป
อืม
ขอนแก่น ขอนแก่นแล้วก็ ไปพิมาย แล้วก็เข้าอำเภอ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ แล้วก็เข้าบุรีรัมย์ โอเค วันนี้เราจะไปกันไหนลูก แต่เช้า
ไปโรงเรียน
หกโมงครึ่งเองนี่ไปแต่เช้าเลย ไม่หิวข้าวหรือ อืมย่าว่าจะห่อข้าวให้อยู่ทำไมไม่เอาล่ะ หิวก็ซื้อโอ้นมเอาเอาใส่กระเป๋าหรือยัง
ไปแล้ว
โอ้กินนมที่หลวงตาให้ก็ได้นะลูกเนาะ
อืม
อ๋อสลาดเว้ยหมอนี่ ลูกมาใส่บาตรก็หลวงตาก็ให้โอวัลติน กับขนมเนาะลูกเนาะ เออกินแค่นั้นก็อิ่มแล้วแล้วก็สายมาก็ คุณครูพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็กินเด้อลูกเด้อร้อยยี่สิบพุ่นนะ กินก๋วยเตี๋ยวได้เท่าไหร่ชามพุ่นนะ สามชามพุ่นนะ กินชามเดียวก็อิ่มแล้วใช่ไหม มีอย่างเต้นอยากไปแต่เช้า เสื้อกันหนาวเอาใส่กระเป๋าหรือยัง
ใช่แล้ว
เออนั่นแหละเผื่อฝนตกเผื่อมันเปียกก็ต้องมาเปลี่ยน เสื้อธรรมดาก็เอาไปอยู่ใช่ไหม หื
เอาไปทำไม
เอาไปไหม ฮะ
เอาไป
ไม่เผื่อมันเปียกไง เอาแต่เสื้อกันหนาวตัวเดียวบ่
แม่
โอ้แล้วแต่กับรองเท้า ถุงเท้าเอาหรือยัง
เอาแล้ว
อ๋อไม่ลืมเลยนะไอ้ถุงเท้าเนี่ย นะเอาเสื้อกันหนาวตัวเดียวก็พอ
เอารองเท้า
อืม
ไว้เมื่อคืนนี้เลย
ถ้าถ้ายังไงถ้ามันเปียกก็ถอดเสื้อออกแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวเด้อ กางเกงก็เอาไปตัวเดียวนั่นบอก
นั่น
โอ้ย ทำตัวอนาถาอีกแล้ว
ฝน ฝนไม่ตก
พูดนะฝนไม่ตกคนว่านี่ไงมันครึ้มอยู่ ฝนตกก็วิ่งเข้าร่มเด้อ ย่าช่วยไม่ได้แล้ว เพราะกระเป๋าก็ให้ถือไปอยู่แต่ก็เอาไปน้อย ดูสิมีรถไหมมีรถไหมโอ้มาเร็วขวามือ แบบนี้เราต้องจอดเด้
ซ้ายว่าง
ดูดูซ้ายช่วยย่าซ้ายบ้างยะ
ซ้ายว่าง
โอเค ไปไปไป อืม คุณครูยังไม่มาหรอกย่าว่า ไปแต่เช้าป่านนี้
แต่อายุสิบปีมาแล้ว
หืม
อายุสิบปีมานั่งรอ
อะไรอายุสิบปี
อ้าว อายุสิบปี
พวกอายุสิบปี
อืม
อ้ายนี่อายุกี่ปี แปดปี
แม่
แปดหรือเก้าปี
จะแปด
แปดปี เจ็ดปีปหนึ่งใช่ไหม
แม่
แปดปีปสอง เก้าปีปสาม ดูสิจะมีใครมาไหม โอ้หกโมงสี่สิบละ ใกล้จะถึงเวลานัดหมายละ
เจ็ดโมง
นะคุณครูเปิดหรือยังประตูนี้เปิดแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวอย่าเลี้ยวเข้าไปได้ ในรถมาหรือยัง ไม่เห็นเลย เห็นพี่ไหม นี่ไงเห็นเยอะ ซ้ายมือนี่เห็นเยอะ <laughs> โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวย่าเลื่อนอีกก่อน บ๊ายบายฝากเติ้ลด้วยนะพวกเธอ ขอบคุณมาก นั่งในในเหรอนั่งรถเหรอลูกอย่านั่งอัน นอกนอก ไป ส่งเตือนแล้วพวกเราเดินทางกลับกัน เดินทางกลับเดินทางกลับ ส่งหลานน้อยแล้วเดินทางกลับเนาะ เผื่อแม่เพียนก็จะได้ไปขึ้นไลฟ์ <laughs> เติ้ลเขาจะไปแข่งกีฬา ที่บ้านคำบอน ไม่รู้ตำบลอะไรอำเภอเซกา จังหวัด บึงกาฬนะ บ้านคำบอนคำบอน น่าจะตำบลหนองหิ่งหรือเปล่า อาจจะเป็นตำบลหนองหิ่ง เขาบอกว่าเขาจะพากันไปรถเอวนะรถใหญ่หกล้อ ของทางโรงเรียน จัดไว้นะ ของน่าจะเป็นรถโรงพักหรือเปล่า <laughs> เพราะรถแบบนี้จะเป็นของเอ่อรถโรงพักส่วนมากนะ ของตำรวจชุมชนสัมพันธ์ เขาอาจจะประสานไว้นะ วันนี้ได้ธุระสองอย่างเลย ส่งหลานไปเตะบอลแล้วก็ ก่อนมาก็ใส่บาตรนะ ใส่บาตรเรียบร้อย วันนี้หลวงตามาด้วยนะ ใส่ข้าวเม่า ใส่ขนมสอดไส้ ใส่ไก่ย่าง อ่าถึงบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะถึงบ้านเราแล้วเนาะ ถึงบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ